Posten.
อีก็รอเช็ด ทุกคน ทุกคนเบิงสุกจนมาแตกหมดลมแห้งนะคะ ทั้งฝน นะโอ้ยพุ่นนะ นกกินจนสิหมดค่ะทุกคนเบิงร่วงลงเต็มอยู่ค่ะ เห็นปะ ร่วงเต็มพื้นเลยค่ะทุกคน <laughs> Vill du ge till mig?
Jobbar eller leker?
<laughs> Vi har en annan tin som är röd.
Är det bättre?
Ja, den är lite mjuk. แฟนเปียวบอกว่าเจ้าสิเล่นหรือเจ้าจะทำงาน ก็ให้เล่นแน่ละพ่อใหญ่ทุกคนเบิ่งพุ่นนะ เฮ้บรรยากาศแม่น้ำเห็นบ่ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน โอ้ยโอ้ย นะคะโอ้ แล้วก็นี่ด้วยนะคะ นี่น้องหน้าต่างนอนพวกเปียวค่ะทุกคน เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนพูดเดี๋ยวเปียวขอเก็บก่อนนะคะ นี่เลยจ้า เก็บเชอร์รี่บนหลังคาบ้าน กว่าจะได้เก็บทุกคนเอ้ย ว่างบ่ตรงกันแฟนกลับไปทำธุระอย่างอื่น นี่แหละค่ะ ทุกคนเห็นบ่มันแตกหมดน่ะ มันสุกแห้งหลายแล้วก็แบบว่า ลมแห้งฝนตกแล้วค่ะ มาห้องอยู่นี่เด้อนก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย Vill du smaka?
Nej.
Säkert.
Jag jobbar.
ลูกสวยมากเลยทุกคน เก็บเชอร์รี่บนหลังคาบ้านนะคะ นี่แหละค่ะ ฟินมากเลยค่ะ เบิ่งทุกคนหน่วยใหญ่คัก เดี๋ยวสกินให้ทุกคนเบิ่งนะคะ หวานหวาน ใหญ่หลายจนแตกมันสุกแห้ง <laughs> แฟนเปียวเราเคยขึ้นมาปีที่แล้วนะคะทุกคน แล้วบัดนี้เราย่านเนาะ เราย่านแล้วเราลงบ่ได้เราย่านแฮงไปเลยบอกอย่าขึ้นมาเด้อ ข่อยบ่พาเจ้าลงเด้อ ปีที่แล้วนะคะ น้องสาวเปียวอยู่นำน่ะก็เลยพากัน <laughs> คุมเอาเราลง เราย่านแฮงคักหลายเราย่านความสูงน่ะไหมคะ แบบว่าอย่าขึ้นมานะ ตกข่อยบ่เอาลงเด้อ อร่อยอะ ฟินมากเลยค่ะ ดูนะคะทุกคนโอ้มองมองมอง เชอร์รี่ดกมากค่ะ ดกดกสไตล์เฮาแหละเนาะบ้านเจ้าของ มันเป็นเชอร์รี่แบบว่าธรรมชาตินะคะทุกคนเปียวบ่ได้ฉีดยาบ่ได้ฉีดอิหยังนะคะ เพราะแบบธรรมชาตินกกิน เต็มอยู่ทุกคน อยู่บนหลังคากับบ่ค่อยถนัดปานใดนะคะ ปีที่แล้วดกกว่านี้ เปียวบอกให้เพื่อนบ้านว่าเจ้าอยากกินเจ้าก็เก็บเอาเด้อเขาบ่มาเก็บเด้ทุกคน เขาเกรงใจเปียวนะแม่พ่อแยนข้างบ้าน เก็บเชอร์รี่ค่ะทุกคนฟินมาก แตกหมด ทำอะไร ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ <laughs> เอสกิงเซ
Jag har copyright, jag sa det.
เซโดยดาเซิร์ <laughs> สวัสดีครับบอลเซีย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs> ดูบริกวะ แฟนเปียวเราเขินมันเลยค่ะ เขาก็บ่ได้อยากออกกล้องคือเขาเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ คนเขา ถนัดบ่คือกันค่ะ อ๋อ โอ้น่ะ โอ้โหเนาะดกคักดกแน่ ทุกคนทุกคนเฮ้ยร่วงหมด นี่หักเลยจ้ะ หักเลยนะจ๊ะ เฮ้ย นี่เลยจ้ะ โอ้ย หน่วยเละหมด ปีนี้ลมแห้งนะคะทุกคนแล้วก็ฝนตกบ่อยนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้ ลูกเชอร์รี่ แบบ เป็นแบบเนี้ยค่ะเป็นแตกๆมันสุกแห้งนะคะ เก็บเชอร์รี่บนหลังคาบ้าน ลูกใหญ่สะใจมากค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยร่วงร่วงร่วงเอาร่วงไปแล้ว โอ้ลูกนั้นยังเป็นตาแสบค่ะบัดนี้ร่วงไปแล้ว ลูกใหม่เอาลูกนี้ก็ได้ค่ะนี่เห็นป่ะทุกคน ลูกใหญ่สะใจมาก เก็บเชอร์รี่บนหลังคาบ้าน เก็บไปชิมไปค่ะ หวาน กินจนจุกแล้ว เก็บเชอร์รี่ บนหลังคาบ้าน ลูกใหญ่ๆหวานๆ แตกกันมาเน่าหมด พ่อใหญ่อ้วน ทุกคนเก็บเชอร์รี่นะคะ เบิ่ง ฉ่ำหมดค่ะ เบิ่งนะทุกคน ลูกนี้ฉ่ำหมดค่ะ แตกแบบว่ามันสุกแฮงคักนะแม่ค่ะ เสียดายคักเนาะ เต็มต้นอยู่ เก็บก็บ่หมด หลายคักหลายแน่ ร่วงลงดินเต็มไปหมด ร่วงลงหมดหลังคา คือมันลมแฮงนะคะ เปรี้ยวก็บ่มีเวลามาเก็บเนาะ เฮ็ดงานไง กลับถึงบ้านก็มืดแล้ว ถ้าบ่มีคนจับขาบันไดเปรี้ยวก็ขึ้นบ่ได้จั่งซี้นะคะ